หวัดดีจ้าหวัดดีพี่น้องเมื่อสุกูสุคนเนาะจ้ะที่เบิ่งช่องยายโสอยู่นี่เนาะ ตอนนี้อยู่สวีเดนก็เจ็ดโมงกว่าๆจ้ะก็ยังก็ยังมืดอยู่คือเก่าเนาะยังบ่ทันได้แจ้งจ้ะแต่ว่าก็อันเริ่มเริ่มสิแจ้งออกแจ้งออกแล้วล่ะจ้ะ เริ่มอากาศแจ้งออกแจ้งออกแล้วเนาะเป็นจังไดเนาะพี่น้องบ้านเฮา ทางเมืองไทยเซาหนาวไปจ้ะตอนนี้ ได้ยินว่า ยี่สิบองศาหนาวพะนะว่านะ ยี่สิบองศาสิบแปดองศาพะนะว่านะ ผู้ใดหนาวเท่าใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้จ้ะเด้อ ทางสวีเดนน่ะติดลบจ้ะยังบ่ปากเลย <laughs> อยู่เมืองไทยยี่สิบองศาหนาวพะนะว่า โอ้ยสวีเดนว่ามันช่องฟิตเนาะ โพดเหลีย หนาวคักหนาวแน่เอาหนาวก็ป้องกันเอาเนาะจะหาวิธีป้องกันเอา มื้อนี้ยายโสก็ว่างแกอยู่บ้านอยู่เฮียนเนาะ กินกาแฟแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาโซกันจ้ะพี่น้อง <laughs> โซกันเนาะ อยู่บ้านอยู่เฮียนพัก ก่อนจักมื้อจ้ะ มื้อรุ่นก็จังค่อยไปสู่งานต่อจ้ะ คลิปที่แล้วยายโสก็ เว้าเรื่องอ่าน เมียฝรั่งเนาะเมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอก ยายโสก็สิต่อจักหน่อยเนาะจ้ะ อัน ที่แรกว่าสิมามาอยู่เมืองนอกก็บ่ได้ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาใช้ชีวิตไปตลอดชีวิตดอกจ้ะบางคนเนาะบางคนบ่ได้เหมารวมนะจ้ะ ก็ว่าสิคิดว่าสิมาหาเงินหาทองคิดว่าสิมา ขุดทองวันต่อไปมาหาอนาคต แล้วก็กลับไปอยู่บ้านอยู่เรือนเนาะพ่อแม่ก็ยังรอยังถ่าอยู่ญาติพี่น้องจังซี้นะ ก็ยังรออยู่ว่ามาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ ก็มาหาอนาคตล่ะจ้ะเว้าซะบ่แล้วเนาะเข้ามานำฝรั่งนี่เฮาก็มาหาอนาคตจ้ะ บัดทีนี้ก็ ผู้ลางคนน่ะ มาอยู่ก็ยังมานี่อายุยังน้อยอยู่นะจ้ะพี่น้อง อายุยี่สิบปลายๆจังซี้นะสามสิบ สามสิบกว่าจังซี้ยี่สิบปลายๆจังซี้ มาเพิ่นยังน้อยยังหนุ่มอยู่เนาะ แต่ว่ายายโสมาบัดเฒ่าจ้ะ <laughs> มาบัดเฒ่าเพิ่นยังมายังน้อยยังหนุ่มอยู่ บาดที่นี่ผู้ลางคนเพิ่นมายังน้อยอยู่นั่นน่ะเพิ่นก็มามีลูกมีเต้าอยู่นี่จ้ะ มาก็ มามีลูกมีเต้าอยู่นี่แล้วก็ ลูกครึ่งไทยฝรั่งนั่นล่ะจ้ะ หลายคนที่จ้ะที่ยายโส ที่เห็นที่รู้ที่ได้ยินบ่แม่นได้ยินมาที่เห็นมาน้องๆนุ่งๆเพิ่นผู้เพิ่นมาก่อนยายโสเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ มีลูกครึ่ง สองคนหรือว่าผู้หนึ่งหรือว่าสองสามคนผู้ลางคนก็มีไปเนาะ บาดนี้ลูกครึ่งฝรั่งน่ะบางคนก็ ลูกเพิ่นคนน่ะก็เว้าไทยบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ แม่ก็คาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ ก็บ่ได้สอนบ่ได้หยังลูกในตรงนี้เนาะแล้วก็บ่ได้ คือว่าลูกครึ่งผู้ลางคนนี่ก็เว้าไทยบ่ได้จ้ะบ่ได้เว้าไทยบ่ได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วบาดนี้ก็ ลูกก็บาดนี้บ่มีโอกาสได้ไป ไปสังคมเมืองไทยเลยวันต่อไปบ่มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะ ก็เลยอยู่นำลูกจ้ะอยู่นำลูกผู้แม่นี่ก็ คือว่ามีพ่อมีแม่อยู่เมืองไทยก็จริงอยู่แต่ว่ามีลูกมีเต้าอยู่นี่เด้ ลูกเต้านี่ก็เข้าใจเลยจ้ะพี่น้องลูกเต้านี่ก็คือหัวใจของแม่น่ะล่ะหัวใจของพ่อของแม่น่ะล่ะ เฮาก็ถิ่มลูกถิ่มเต้าไปอยู่เมืองไทยบ่ได้เนาะที่แรกว่าสิบ่ได้มาอยู่ดอกจ้ะเมืองนอกนี่ ป่านนี้มีลูกแล้วลูกใหญ่อยู่นี่แล้วลูกใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ลูกติดเมืองนอกแล้ววันต่อไป ป่านนี้ลูกครึ่งฝรั่งน่ะผู้ที่เขาบ่เคยไปไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนั่นน่ะ มันก็เป็นไปได้ยากเนาะที่เขาสิกลับคืนไปใช้ ที่เขาสิไปใช้ชีวิตใหม่อยู่เมืองไทยจั่งซี้ มันก็เลยไปไปบ่ได้มันก็เลยให้เฮ็ดให้แม่นี่ต้องใช้ชีวิตอยู่นำเนาะ ก็เลยเลยตามเลยจ้ะ ที่แรกก็ว่าสิกลับไปอยู่เมืองไทยอยู่แม่นั่นน่ะ แต่ว่าพอมีลูกมีเต้าแล้ว น้องผู้หนึ่งว่าจั่งซี้เนาะ ก็มีอยู่ดอกผู้เอ่อพ่อแม่เพิ่นน่ะยังอยู่เมืองไทยอยู่เพิ่นก็ส่งให้กินให้ใช้เอาเพิ่นก็ส่งให้กินให้ใช้เอา สิให้เพิ่นกลับไปอยู่เมืองไทยเลยเพิ่นก็ไปบ่ได้เพิ่นคาคาลูกนี่ล่ะคิดนำลูกเนาะคิดนำลูกผู้อยู่เมืองนอกว่าซั่นต่อไป ก็เพิ่นก็ว่าถ้าสิ้นพ่อสิ้นแม่แล้วก็คือสิบ่กลับไปอยู่เมืองไทยเลย เพิ่นว่าพี่น้องนี่เราก็เริ่มห่างกันออกห่างกันออกเดะจ้ะพี่น้องก็ได้เนาะ ถือว่าติดอยู่นี่ก็คือพ่อคือแม่เมืองนอกก็แม่นลูกเมืองไทยก็แม่นพ่อแม่นแม่จั่งซี้นะ ถ้าให้เพิ่นกลับไปเที่ยวเมืองไทยน่ะเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้ปีละเดือนปีละหยังเพิ่นไปอยู่เพิ่นว่า ถ้าสิให้เพิ่นไปใช้ชีวิตอยู่เมืองเมืองไทยเลยจั่งซี้เพิ่นก็ไปบ่ได้ เพิ่นก็คิดนำลูกเพิ่นว่า หลายคนจ้ะสิใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ เราก็บ่คิดว่า มาใหม่ใหม่เราก็บ่คิดว่าเราสิมา อยู่ตรงนี้แบบว่าอยู่ตลอดไปจั่งซี้นะ บัดนี้พอมีลูกมีเต้าแล้วก็ วันเวลามันก็เฮ็ดให้เราเปลี่ยนไปเนาะเปลี่ยนแปลงไปจ้ะ นี่ล่ะก็นี่อีกส่วนหนึ่งของชีวิตเมียฝรั่งเนาะที่เพิ่น เพิ่นบ่ไปอยู่เมืองไทยผู้ลางคนอยู่เมืองไทยก็บ่รู้เดะว่า ไปจั่งใดมาจั่งใดคือมันบ่กลับไปอยู่เมืองไทยจักเที่ยบ่มีเงินมาเมืองไทยบ่ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าเนาะผู้อยู่เมืองไทยน่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็มีเงินหลายอยู่จ้ะเพิ่นก็มีเงินหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ไป เงินก็หลายผู้ลางคนก็ไปซื้อบ้านซื้อเรือนไว้ซื้อบ้านไว้เมืองไทยซื้อที่ซื้อหยัง ก็บ่มีโอกาสได้ไปอยู่จ้ะ ผู้ลางคนก็ขายขายซื้อไว้แล้วก็ขาย เพราะว่าอิหยังเพราะว่าบ่มีโอกาสไปอยู่เพราะว่าเจ้าของใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วจั่งซี้นะ ก็บ่คือยายโสเนาะยายโสก็ ลูกเต้าก็อยู่เมืองไทยเบิดก็พี่น้องยายโสก็อยู่เมืองไทยเบิดแล้วก็เฮามาบัดอายุเฮาหลายแล้วจั่งซี้นะ บัดนี้จั่งใดเฮาก็บั้นปลายชีวิตเฮาก็คิดว่าสิไปอยู่พู้น อยู่เมืองไทยนั่นล่ะจ้ะ เว้าไว้กับแฟนเนาะอนาคตเฮา เว้าเรื่องเพิ่นแล้วก็มาเว้าเรื่องเจ้าของจ้ะ <laughs> เปรียบเทียบไปเนาะชีวิตอัน ชีวิตเมียฝรั่ง แต่อีกอ่าอีกกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องกลุ่มหนึ่งผู้ลางคนน่ะส่วนลึกๆนี่เพิ่นอยากเพิ่นก็อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยอยู่เดะจ้ะ ตามที่ยายโสไปเข้าโรงเรียนเรียนภาษาเนาะถามเขาเจ้าถามเพิ่นน่ะนะ ถามน้องถามนุ่งเพิ่นว่า ส่วนลึกๆนี่อยากไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยอยากกลับไปอยู่เมืองไทยหลายผู้ลางคนน่ะนะ แต่ก็คาลูก คาลูกอยู่นี่ ก็คือไปบ่ได้คาลูกเป็นห่วงลูก คันรอให้ลูกใหญ่ลูกเอาตัวรอดก่อนก็จั่งค่อยสิกลับไปอยู่เมืองไทย อืมอีกกลุ่มหนึ่งวันต่อไป อีกกลุ่มหนึ่งของเมียฝรั่งเนาะ เพราะว่า เฮาใหญ่อยู่กับเมืองไทยเนาะเฮาก็ ก็ยังรักรักแบบที่ว่าวัฒนธรรมแล้วก็อาหารการกินแล้วก็การใช้ชีวิตก็อากาศจั่งซี้นะ ก็ยังปลูกฝัง เฮาก็ปลูกฝังอยู่กับ เมืองไทยอยู่เนาะ แต่กลุ่มหนึ่งก็ว่าสิบ่ไปอยู่เลยจ้ะบ่ไปอยู่เลยก็เที่ยวไปเที่ยวเอาจั่งซี้นะ ความคิดของเพิ่นเนาะ แบบว่า มันก็เป็นจั่งใดล่ะแบบว่าเฮาอยู่จั่งใดเฮาอยู่ไสที่มันสบายใจแล้วจั่งซี้ก็ ก็คืออยู่ไปโลดเนาะจ้ะอยู่เมืองนอกก็ได้อยู่เมืองไทยก็ได้ขอแต่ว่าเฮามีกินมีใช้เนาะ ว่าแต่มันสำบายใจก็อยู่ไปจ้ะ <laughs> อยู่ไป นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งจ้ะ บ่ ถ้าบ่มาอยู่ตรงนี้ก็บ่รู้เนาะ ยายโสจนก็ถามเพิ่นได้ว่าเอ้าบ่คิดฮอดบ้านบ่มาอยู่ใหม่ๆเนาะ ผู้ลางคนน่ะบ่ได้ไปยามบ้านนี่เป็นสิบห้าปีก็มี จักสิไป จักสิไปยามจักสิไปยามผู้ใด ว่าซั่นว่าน่ะ พ่อแม่ก็สิ้นไปแล้วจั่งซี้นะพ่อแม่ก็เพิ่นก็บ่ยังนำแล้วจั่งซี้นะก็จักสิไปหาไผ เพิ่นก็เลยว่าบ่จำเป็นบ่จำเป็นต้องสิไปอยู่เมืองนอกอยากกินหยังก็ได้กินอิหยังจั่งซี้นะเพิ่นก็ คิดว่าประมาณนี้เนาะ ลูกก็ใหญ่อยู่นี่ ก็เลยสร้างครอบครัวอยู่นี่เลยจ้ะ สร้างครอบครัวกันอยู่นี่เลยเนาะเพิ่นก็นี่แหละจ้ะเว้าสู่กันฟัง เอาละจ้าคลิปนี้ก็มานั่งเว้านั่งโซกันเนาะจ้ะพี่น้อง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ ผู้ใดมีความเห็นแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยจ้ะเด้อใช้ชีวิตแบบใดอยู่เมืองนอกก็ได้จ้า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจ้า คอมเมนต์ใต้คลิปจ้ะยินดีตอบทุกคอมเมนต์จ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าเนาะจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every